ยังคงร้อนแรงไม่หยุดกับรถตู้ไฟฟ้า MG MAXUS9 ขั้นสุดแห่งความสบาย ไร้มลพิษ ประหยัดค่าเดินทาง พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะที่นั่งแถว 2 คอนเซปต์แบบเบาะที่นั่งบนเครื่องบินโดยสาร พร้อมระบบนวด ควบคุมด้วยหน้าจอทัชสกรีน เบาะสามารถปรับอุณหภูมิได้ หลังคาแบบ Dual Panoramic Sunroof ยกระดับความพรีเมียม เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะผู้โดยสารหน้าปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง เบาะคนขับก็นวดได้ พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ฝากระโปรงหลังเปิดปิดแบบไฟฟ้า ปรับขยายที่เก็บสัมภาระตอนท้ายได้ ดีกว่านั้นอีก พับเก็บได้ด้วย ยังไม่พอ ดีกว่านั้นไปอีก เพิ่มที่เก็บสัมภาระตอนหน้าที่ใต้ฝากระโปรงหน้า MG MAXUS9 เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับผู้ต้องการพักผ่อนในขณะเดินทาง ประตูผู้โดยสารสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้าน นอกจากนี้ยังมีรถยนต์ MG อีกหลากหลายรุ่น อาทิรถยนต์ไฟฟ้า MG4 รถยนต์ไฮบริด MG VH HEV รถเก๋งสปอร์ตคูเป้อย่าง MG5 หรือผู้ที่ต้องการรถปลั๊กอิน 2 ระบบอย่าง MG HS PHEV ทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่บูธ MG จันทบุรี ในงานจันทบุรีออโตเมทมอเตอร์โชว์ 2023 16 ถึง 22 พฤษภาคม เซ็นทรัลจันทบุรีฮอลล์ชั้น 2 ชั้นเดียวกับโรงภาพยนตร์